กลับไปดีกันใช่ไหม มองตาก็รู้ตัวไม่พูดก็พอจะเข้าใจ อย่าเลยอย่าเป็นห่วงฉัน ไม่ลืมก็ย้อนไปเคารพการตัดสินใจเสมอ ได้ปลอบแค่ช่วงหนึ่งได้มีวันซึ้งๆแค่สั้นสั้นแค่นั้นก็ดีมากแค่ไหน คนเก่าก็ยังเก็บคนที่เจ็บก็คือคนใหม่อยากเลือกไม่ให้กลับไปทำได้แค่เพียงยิ้มทั้งน้ำตา ทางเลือกฉันไม่เห็นจะมีทางที่ดีคือทางแบบไหน เขากลับมาฉันก็ควรไปเลือกอะไรได้มากกว่านี้ก็รับรู้ได้ทุกเวลาเธอรอเขากลับมาอยู่ทุกนาที ทางเลือกเดียวที่พอมี คือถอยออกจากตรงนี้ และทำใจ กลับไปดีกันเถอะนะ ถ้าเธอยังไม่ลืมอย่าฝืนตัวเองให้ไปต่อ ทางเดินที่เราวาดฝัน หยุดมันแค่นั้นพอเมื่อหัวใจเธอยังรอก็แต่เขา ได้ปลอบแค่ช่วงหนึ่งได้มีวันซึ้งๆแค่สั้นๆแค่นั้นก็ดีมากแค่ไหน คนเก่าก็ยังเก็บคนที่เจ็บก็คือคนใหม่ อยากเลือกไม่ให้กลับไปทำได้แค่เพียงยิ้มทั้งน้ำตา ทางเลือกฉันไม่เห็นจะมี ทางที่ดีคือทางแบบไหน เขากลับมาฉันก็ควรไปเลือกอะไรได้มากกว่านี้ก็รับรู้ได้ทุกเวลาเธอรอเขากลับมาอยู่ทุกนาที ทางเลือกเดียวที่พอมี คือถอยออกจากตรงนี้ และทำใจ ทางเลือกเดียวที่พอมี คือถอยออกจากตรงนี้ และทำใจ